น้องนะครับ ได้ปลาหมึกกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผมปลาหมึกย่างนะครับพี่น้อง เนี่ย ได้เบิ่ง
โอ้กัดเลย
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม วันนี้พาลงเลขแล้วพี่น้อง นะครับ มาพบพ่อ กันอีกเช่นเคยในช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์ครับผมวันนี้มาพร้อมครับ น้อยจันทจรคือเก่าครับผมแล้วก็น้องไปฝน
จ้า
ไปฝนทุกจานนะลูก
จ้า <laughs> จ้าจ้าแน่เลยเขาค่าเบิ่งอยู่
โอ้ย จ้าจ้ามือเดียว
เออ
วันนี้พาลงเลขครับผมพี่น้องนี่ได้ปลาหมึก โอ้ เนี่ยครับ ตกย่างเป่งเลยเด้
เบิ่งอยู่แฮง
เนาะ
อืม
เนี่ย สามตัวพี่น้อง เนี่ยเป่งๆเลย อ่ะผักแก้มก็มีผักสลัดหน่อยนึงครับพี่น้องนะฮะ แล้วก็แตงหน่อยครับผมพี่น้องแล้วก็ต้นหอมนะครับ อ่ะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างใส่รถ ปาดวะ
กัดเลยบ่
กัดเลยยกกัดรถ
โว้สิขาดบ่น่ะ
อ่ะขออนุญาต เด้อพี่น้อง ซอยจักหน่อยแค่ไหน ยกเลยกัดรถ
โอ้ยหนวดหนวดหนวด โอ้
ยกกัดเลย
กัดจัง <laughs> สุดยอดปานนั้นบ
น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องนะครับ
่
ได้ปลาหมึกกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผมปลาหมึกย่างนะครับพี่น้อง เนี่ย ได้เบิ่ง
โอ้กัดเลย อืม คำแรกก็ออกหูเลย
โอ้รสเด็ดนะ
อืม
กรอบเลย
เนี่ยคือบ่กัด
ยันบ่ขาด อุ้ย
พริกไหม พริกเผ็ดอีหลี
ฝูงบินตำ
มันก็บ่เหนียวเลย นุ่มอยู่เลย
กรอบกรอบ
บ่เหนียว
โอ้ มันนี้มาความ ฝูงบินตำอีกเช่นเคยพี่น้อง หลายขนาด
มีเพลงฟังพร้อม
ไม่สิห่อน เมื่อวันหลาย
สิขาดบ่เจ้าวะ โอ้ เฮ้ย <laughs> สิบ่ขาด
มาครับพี่น้องครับ กินในกันครับผม โอ้
พริกเผ็ดๆเบิ่ง
มาแบบแซ่บเลยครับวันนี้ รสจัดๆเลย นี่ครับ สำหรับ พี่ๆน้องๆสุขุสุขคนครับผมนะฮะ มากินด้วยกันเด้อเนี่ย เพื่อพี่น้องครับ
เรื่องมัน
กินได้
บ่ มันเป็นตามันบ่
อร่อยแล้ว
เบิดข้ามคือสิบ่ได้มันวีเครื่องก่อนโอ้ย
อืม
ปาดหวีก็ยังใหญ่อยู่ หนวดแซ่บเนาะ
อืม โอ้ เจมพี่น้อง โอ้ อืม เอาเจ้า
คำเดียวเลยบ่เนี่ย
อืม
โอ้ คำเดียวเลยเพิ่นบ่ บ่ใหญ่ไปบ่ ลองเบิ่ง
อืม
โอ้พริก สุดท้ายพี่น้อง สำหรับ FC ทุกคน ล้มบ่า
แบบแซ่บพี่น้อง โอ้เรื่องไหน แบบแซ่บ
จำปากเรื่องคำ
โอ้สุดยอดครับ เออ ฮะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่แวะเข้ามาเบิ่งนะฮะที่ ไผที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนครับนะฮะคำพูดใดนะครับที่ บ่เหมาะบ่ควรก็ ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับผมนะฮะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายจ้องโจน้ำ
ทุจ้าด้วยทุจ้า จ้า
จ้าสวย จ้าสวย เอามือบ่ว่าง <laughs>